สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนสตรีชัยภูมิ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่น่าสนใจในเรื่องของการบริหารคุณภาพสถานศึกษานะครับ และวันนี้ครับเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการนายชัยรัตน์เจริญสุขที่มาพูดคุยกันในวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะขออนุญาตเรียนสอบถามท่านผู้อำนวยการค่ะในฐานะที่ท่านนะคะเป็นผู้นำของโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะคะเกี่ยวกับการระดมทรัพยากรว่าการระดมทรัพยากรในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะมีความสำคัญอย่างไรคะ
ในปัจจุบันเนี่ย เรื่องของ ทรัพยากรมีความสำคัญนะถ้าพวกเรามองไปที่ ระบบการบริหารเนี่ยเราต้องการอยู่สี่อย่างด้วยกันเนาะที่เราเรียนมาเรียกว่า CM ใช่ไหม ก็คือ Man Money Material แล้วก็ Management นะครับทั้ง4อย่างเนี่ยเป็น หัวใจแล้วก็เป็นองค์ประกอบของการทำงานในเรื่องของการบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นที่เข้าใจกันว่าคนสำคัญที่สุดเป็นลำดับที่หนึ่ง นะเพราะอย่างไรก็ตามคนคือคนตัวขับเคลื่อน นโยบายแล้วก็การบริหารทุกเรื่องนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเงิน ก็คือ กุญแจสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้คนทำงานได้สะดวกและสำเร็จ การบริหารจัดการโรงเรียนก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องใช้ทรัพยากรก็คือเรื่องของงบประมาณเนี่ย มาขับเคลื่อนจึงจะทำให้โรงเรียนนั้น สามารถดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆเพื่อจากการเรียนการสอน จากการศึกษากับลูกๆนักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ นะครับอันนี้เป็น หัวใจสำคัญ เป็นลำดับที่หนึ่งก่อน นะครับว่าคนก็สำคัญ แต่เงินก็เป็นตัวช่วยให้คนทำงานได้สำเร็จอันนี้เป็น concept ก่อนเนาะในการที่จะเล่าให้ฟัง ทีนี้เงินในโรงเรียนเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างนะอย่างแรกก็คือเงินอุดหนุนรายหัว นะครับที่เขาจัดมาเพื่อ ทำในการจัดการเรียนการสอน ส่วนที่2ก็คือ เงินรายได้สถานศึกษา นะครับที่เราได้รับจากการเก็บเงินบำรุงการศึกษาต่างๆหรือรายได้อื่น ที่เกิดจากการ จัดหาจัดทำของโรงเรียนนะครับเราเรียกว่าเงินรายได้สถานศึกษา นะซึ่งสองส่วนนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์ในการใช้ ที่ค่อนข้างชัดเจน นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การจัดการเรียนการสอนบ้างเกี่ยวข้องกับการจ้าง บุคลากรบ้างอะไรก็เป็นเรื่องที่ตามวัตถุประสงค์ของเงินที่เราเก็บมาหรือได้มานะและส่วนหนึ่งที่ สำคัญก็คือ เมื่อเราต้องการจะพัฒนาอะไรสักเรื่อง บางครั้งเงินสองกลุ่มนี้อาจจะใช้ไม่ได้ ในการทำงานที่อาจจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก เราก็จำเป็นต้องมีการระดมทรัพยากร เพื่อที่จะมาทำ โครงการนั้นให้ประสบความสำเร็จ นะครับโดยที่ไม่ใช้เงินงบประมาณจากทางราชการ นะครับอันนี้คือความสำคัญของการ ระดมทรัพยากรครับ
แล้วจะขออนุญาตถามเจาะลึกลงไปอีกสักนิดนึงค่ะท่านมีเทคนิคหรือกลยุทธ์อะไรบ้างคะที่สามารถดึงภาคส่วนต่างๆเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากรสนับสนุนโรงเรียนอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับเรื่องการระดมทรัพยากรเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ทุกโรงเรียนเนี่ย ถ้าเราสังเกตไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนประถมมัธยมนะครับเขาก็ จะ มีการระดมทรัพยากรเพื่อมา พัฒนา โรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น นะครับในส่วนของ โครงการที่ต้องใช้เงินมากๆเนี่ย นะหรือใช้เงินที่นอกเหนือจากเงินที่ใช้จากเงินอุดหนุนและเงินรายได้สถานศึกษานะครับ ในส่วนที่ ความเขาเรียกอะไรระบบการทำงานที่อยากจะทำให้เกิดความสำเร็จเนี่ย นะเรื่องแรกก็คือเรื่องของ การทำงาน ให้เกิด การยอมรับ กับสังคมก่อน นะครับมีหลายโรงเรียนที่ ผู้บริหารย้ายมาปุ๊บก็อยากจะระดมทรัพยากรเลย เพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียน แต่ไม่ประสบความสำเร็จในความร่วมมือมากสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าการทำงานเนี่ยยังไม่ได้เกิดการยอมรับ ในตัวหมู่ของนักเรียน ในตัวหมู่ของผู้ปกครอง แล้วก็สังคมที่อยู่โดยรอบ นะครับอาจจะยังไม่เกิดการยอมรับว่าหรือยังไม่ทันเห็นวิสัยทัศน์ของท่านผู้อำนวยการ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผู้อำนวยการต้องทำก็คือการพัฒนาโรงเรียนในส่วนอื่นที่เราสามารถทำได้ในแต่ละ ปีการศึกษาให้เกิด ผลงาน นะและให้เกิดการยอมรับ จากลูกๆนักเรียน ผู้ปกครองและก็สังคม โดยเฉพาะตัวเด็กนักเรียนเนี่ย เราจะต้องให้เด็กนั้น เชื่อมั่นว่า เราสามารถส่งเสริมและพัฒนาเขาได้เป็นอย่างดี แล้วการที่ถ้าผมใช้คำหนึ่งก็คือ มันจะต้อง ระเบิดจากข้างในเนาะเขาเรียก นะก็คือเด็กเนี่ยจะเป็นคนนำภาพความสำเร็จแล้วก็ ผลงานของผู้อำนวยการและโรงเรียนไปสู่ผู้ปกครองไปสู่ครอบครัวและสังคม เมื่อมีการยอมรับในส่วนตรงนี้ได้ผู้ปกครองเชื่อมั่นว่า โรงเรียนได้ทำเพื่อนักเรียนจริงๆและทำเพื่อ สร้างคุณภาพให้เกิดกับโรงเรียนจริงๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเกิดการยอมรับในเรื่องของการช่วยเหลือ และยินดีที่จะให้เรานั้นได้ระดมทรัพยากรจากเขาได้ นะครับตรงนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญ ก็คือการยอมรับ
ค่ะ ขอสอบถามนะคะในส่วนของรายละเอียดโครงการนะคะ ท่านผู้อำนวยการมีวิธีการทำงานอย่างไรคะเพื่อที่จะให้โครงการประสบความสำเร็จค่ะ
โครงการ สิ่งแรกเลยก็คือเราต้องรู้ว่าเราต้องทำอะไรก่อน นะต้องทำอะไรโรงเรียนต้องการอะไรจาก การระดมทรัพยากร นะการยอมรับเมื่อที่ผมเกิดไปกล่าวไปข้างต้นว่า เมื่อมีการยอมรับแล้วเราก็ต้องดูว่าเราจะพัฒนาอะไร กับโรงเรียน นะครับแล้วก็สิ่งแรกเลยก็คือ เราจะต้องเริ่มด้วยการประชาสัมพันธ์ นะครับ การประชาสัมพันธ์ การพูดคุยกัน นะครับ ให้ผู้ปกครองได้เห็นว่าสิ่งนั้นมันเป็นความจำเป็น เป็นความจำเป็น จริงๆแล้วเมื่อทำแล้วมันเกิดประโยชน์ กับโรงเรียนและกับผู้เรียน นะครับแล้วเขาก็จะให้ความร่วมมือ ในเรื่องตรงนี้ส่วนกระบวนการทำงานเนี่ยก็แน่นอนละครับ มันก็ต้องมีการวางแผน นะมี PDCA เนาะตามหลักการของเราก็คือมีการวางแผนมีการ ที่เราจะต้อง ประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างคณะทำงานขึ้นมานะส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ การขับเคลื่อนโดยใช้เครือข่าย นะครับเราจะหาเงินเนี่ยเราจะไปหาดุมๆคนเดียวเนี่ยคงครอบคลุมไม่ได้หนึ่งเราต้องอาศัยเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง คุณครูในโรงเรียน นะครูในโรงเรียนต้องได้รับหลักการนี้แล้วก็ได้ให้การ ยอมรับก่อนว่าอ๋อมันจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องทำ เมื่อครู 100% เห็นด้วย เราก็ขับเคลื่อนไปยังองค์กรที่มีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายของโรงเรียนเช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับเพราะการระดมทรัพยากรเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบ จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานด้วย แล้วท่านก็จะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ ผู้ที่จะ ให้ความเห็นในเรื่องของการทำที่ถูกต้อง นะครับสามก็คือสมาคมต่างๆที่อยู่ในโรงเรียน นะถ้าเราอยากได้เงินจากศิษย์เก่าเราก็คุยกับสมาคมศิษย์เก่า ถ้าเราอยากได้เงินจากผู้ปกครองเราก็คุยกับสมาคมผู้ปกครอง นะครับซึ่งเป็นสมาคมที่เป็นหลักของทุกโรงเรียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องขับเคลื่อนด้วยองค์คาพยพทั้งหมด นะครับก็คือทั้งข้าราชการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองและครู นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็น องค์คาพยพที่มีกำลังมีพลังที่ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็จะให้ความสำเร็จกับการระดมทรัพยากรของพวกเราได้ครับ
ค่ะแน่นอนว่าการทำงานทุกอย่างนะคะย่อมมีอุปสรรคและปัญหา คือท่านผู้อำนวยการเนี่ยประสบ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคอย่างไรบ้างคะแล้วท่านผู้อำนวยการมีวิธีการรับมือกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคความท้าทายที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
ในการระดมทรัพยากรเนี่ย อุปสรรคที่เกิดขึ้นก็คือการสร้างความเข้าใจ แล้วก็เป้าหมายของงานมากกว่านะครับว่า เราจะ สร้างความ เชื่อมั่น กับองค์กรต่างๆอย่างไรว่าหรือผู้ปกครองหรือนักเรียนยังไงว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ย มันคือประโยชน์ ที่เกิดขึ้น แล้วผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเขาได้รับประโยชน์โดยตรง จากสิ่งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า อุปสรรคเนี่ยคือมันเกิดตั้งแต่แรก แต่มันแก้ได้ตั้งแต่แรกเช่นกัน นะก็คือ การทำยังไงจะให้เกิดการยอมรับ และความเชื่อมั่นในสิ่งนั้นสิ่งที่เราจะทำนะครับเมื่อเกิดตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว อุปสรรคเล็กๆน้อยๆตามลายทางมามันก็จะมีบ้าง นะเช่นการระดมทรัพยากรที่เราจะต้อง ไป พูดคุยกับสมาคมต่างๆทำอย่างไรเขาก็จะเชื่อมั่นเราเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มีวิธีการแก้ก็คือการพูดคุย แล้วการประชาสัมพันธ์แล้วก็ สร้างเป้าหมายให้เห็นภาพความสำเร็จร่วมกัน นะครับประมาณนี้
ค่ะ จากการร่วมมือกันในครั้งนี้ค่ะทางโรงเรียนนะคะได้รับผลลัพธ์อะไรบ้างคะที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะท่านผอคะ
เรื่องการระดมทรัพยากรเนี่ยของสตรีชัยภูมิเนี่ยนะครับถ้าหยิบประเด็นขึ้นมาก็คือ สิ่งที่ ผมระดมทรัพยากรมากับร่วมกับคณะครูอาจารย์แล้วก็ องค์คาพยพเครือข่ายต่างๆเนี่ยล่าสุดนี้ก็ได้ขับเคลื่อนในเรื่องของการ จัดหางบประมาณเพื่อก่อสร้างรั้วและป้ายโรงเรียน นะซึ่งก็ ดำเนินการตามที่กล่าวมาข้างต้นนั่นแหละนะสร้างความเชื่อมั่น นะครับด้วยการทำงานที่เป็นระบบ สร้างผลงานให้เกิดขึ้นในแต่ละปี นะเสร็จแล้วก็ สร้างเป้าหมายและภาพความสำเร็จร่วมกับ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราระดมทรัพยากรได้ งบประมาณประมาณ 2,800,000 กว่าบาท นะครับในการที่จะมาก่อสร้าง รั้วโรงเรียนแล้วก็ป้ายโรงเรียน นะทำไมต้องสร้างรั้ว นะเพราะว่าโรงเรียนศรีชัยภูมิเนี่ย น้ำท่วม บ่อยมาก นะครับแล้วรั้วที่ปัจจุบันเนี่ยมีลักษณะเป็นรั้วเล็กและเตี้ย แล้วก็มีเริ่มผุแล้วนะครับในปูนต่างๆก็เริ่มผุแล้ว นะแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับโรงเรียนได้ นะครับเพราะสร้างมาแล้วประมาณสัก 40-50 ปีได้แล้ว นะครับผู้ปกครองเมื่อผอ.พูด นักเรียนให้ความร่วมมือผู้ปกครองเห็นด้วย คุณครูช่วยกันนะครับทุกอย่างก็เกิดขึ้นแล้วก็ ดำเนินการตามแผนแล้วก็ด้วยความร่วมมือจากสมาคมศิษย์เก่าแล้วก็สมาคมผู้ปกครอง นะครับก็ทำให้ เกิดความสำเร็จในการ ระดมทรัพยากรในครั้งนี้ ครับ
ค่ะ ในฐานะที่ท่านผู้อำนวยการนะคะเป็นผู้นำทางด้านประสบความสำเร็จนะคะในด้านระดมทรัพยากรอยากให้ท่านนะคะท่านผู้อำนวยการฝากข้อคิดนะคะถึงท่านผู้อำนวยการท่านอื่นหรือว่าคุณครูท่านอื่นๆที่กำลังสนใจที่จะทำโครงการระดมทรัพยากรอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับในเรื่องการลงทรัพยากรเนี่ยบางครั้งเป็นดาบสองคม นะครับ ถ้าเรา เริ่มต้นได้ดีนะครับเช่นเรามีการวางแผนที่ดีว่า ก่อนจะทำอะไรสักเรื่องเนี่ย เราจะต้อง บริหารจัดการให้ดีก่อน นะครับบริหารจัดการให้ดีก่อนโดยที่ อย่าไปมองว่าเราอยู่โรงเรียนที่มันไม่มีเงิน เป็นโรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่อะไรต่างๆแต่ว่าไม่มีทรัพยากรแล้วจะเริ่มต้นด้วยการขอเนี่ย อันนี้ผมไม่แนะนำ แนะนำให้เริ่มต้นจากการทำงานที่เป็นระบบก่อน สร้างผลงานตามทรัพยากรที่มีก่อน เพื่อให้ผู้ปกครองและสังคมยอมรับว่า ขนาด ผู้ อำนวยการ ไม่มีงบประมาณมากเท่าไหร่ก็ยังทำโรงเรียนได้ประสบความสำเร็จ ถ้า มีงบประมาณเข้าไปช่วยน่าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ให้เกิดจากการยอมรับจากภายนอกแล้วให้เขาเข้ามาหาเราที่โรงเรียน นะครับแล้วเราก็ จะสามารถระดมทรัพยากรได้โดยง่าย นะครับจากผลงานของเราที่เราสร้างก่อน สร้างโรงเรียนก่อนสร้างลูกๆนักเรียนก่อนแล้วเราค่อยไปขอ ในการระดมทรัพยากร อันนี้เป็น แนวทางที่ผมทำมาตลอดนะครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการชัยรัตน์เจริญสุขเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมแบ่งปันข้อมูลและประสบการณ์ดีๆในสถานศึกษาแห่งนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะเป็นข้อมูลดีๆ ให้กับ ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ค่ะ ดิฉันและคณะขอขอบพระคุณค่ะ